ตรวจการแผ่นดินจัดงานสัมมนาโครงการผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจรพบประชาชนครั้งที่ 45 จังหวัดน่าน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมบอลรูมโรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ทอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานจัดงานสัมมนาโครงการผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจรพบประชาชนครั้งที่ 45 ระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในจังหวัดน่านเพื่อบูรณาการแนวทางการดำเนินงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนโดยมีนายวิบูลย์ แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้เข้าร่วมสัมมนา มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนผู้นำท้องถิ่น นักวิชาการสื่อมวลชนและประชาชนจากจังหวัดน่านกว่า 400 คนเข้าร่วมงานณห้องประชุมบอลรูมโรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ทอำเภอเมือง จังหวัดน่าน นายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กล่าวว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่และอำนาจในการแสวงหาข้อเท็จจริงจากคำร้องเรียนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐและจากการหยิบยกเรื่องที่เห็นว่า ส่งผลกระทบต่อสาธารณชนมาพิจารณาหาแนวทางแก้ไข เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิประชาชนที่อาจได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรือความไม่เป็นธรรมจากการกระทำของหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงเป็นหน่วยกลางในการเชื่อมประสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ การลงพื้นที่จังหวัด สัมมนาผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจรพบประชาชนในครั้งนี้มุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจถึงหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินแก่ผู้แทนส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นสื่อมวลชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นที่จะสามารถเป็นกระบอกเสียงแก่คนในพื้นที่เพื่อใช้สิทธิที่พึงมีตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน นายสมศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาให้สามารถต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่พี่น้องประชาชนและเป็นแนวทางในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถมาใช้บริการยื่นเรื่องร้องเรียนได้ในกิจกรรมครั้งนี้ ก็สามารถส่งเรื่องร้องเรียนมายังช่องทางต่างๆของสำนักงานได้ ทั้งทางไปรษณีย์ถึงสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐ รัฐประศาสนขออภัยครับ อาคารรัฐประศาสนศาสตร์ภักดีชั้น 5 เลขที่ 120 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 หรือโทรศัพท์สายด่วน 1675 โทรฟรีทั่วประเทศ หรือทางอินเทอร์เน็ต www ombudsman หรือ ombudsman.go.th ทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ผ่านแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดิน และแอปพลิเคชัน Line ID Line @ombudsman ซึ่งการร้องเรียนต่อผู้ตรวจราชการแผ่นดินนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน